กระตอง ปัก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 
เอ้ย
ปัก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 กระตอง
ยืมเยอะจังเลย
ปักไข่เจียวไข่ต้มออมเล็ตเยี่ยวมา
เดี๋ยวใจเย็น
ไข่เค็มไข่ตุ๋นเพิ่มกำลังวังชา
เดินไม่ได้เลย
ฉันได้เกิดเป็นคนชาติหน้า
เดี๋ยวก็เหยียบ
จะเอาลูกมันมา แล้วไปตอกเป็นไข่ปัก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 กระตองปัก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 กระตองปัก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 ถ้าหมดหน้าที่ของฉันลง ฉันก็คงต้องอกตรง ลูกฉันต้องเอาไปใช้ แล้วฉันก็คงต้องเปลี่ยนไป เป็นไก่ทอดหาดใหญ่ปัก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 กระตองปัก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 กระตองปักกระตองปักกระตองปักเป้า
กินดีๆดิอย่าทะเลาะกัน